เพราะว่าจิตนี่ไม่มีใครทำลายมันได้นะพุทธเจ้าก็ทำลายไม่ได้ นะฮะแต่พุทธเจ้าเห็นเส้นทางมัน เพื่อจะให้สาวกทำลาย พุทธเจ้าทำลายของพระองค์โดยที่พระองค์ก็ยังไม่รู้เลยตอนที่พระองค์พระองค์มาตรัสรู้ธรรมมาบรรลุธรรมเพื่อตรัสรู้องค์ธรรมมาเกิดนะมาเกิดเพื่อบรรลุธรรมเป็นคนแรกแล้วก็ตรัสรู้ในองค์ธรรมของเรื่องวิธีจิต อืมพระองค์จึง เห็นเส้นทางมันทั้งหมด จึงรู้ว่าอ๋อตัวนี้มันทำลายไม่ได้มันเหมือนความมืด ความมืดเนี่ยต้องทำลายด้วยแสงสว่างใช่ไหมเหมือนโลกเราเวลากลางคืนใช่ไหม มันมืดหมดเลย ถ้าเราไม่จุดไฟเนี่ยเราจะมองไม่เห็นอะไรใช่ไหม นึกออกไหมฮะ สิ่งไหนที่ทำลายความมืดกลางคืนกลางวันใช่ไหมแสงอาทิตย์ขึ้นใช่ไหม ความมืดก็จะหายไปใช่ไหมมันเหมือนกันเลย แต่มันไม่ได้หายไปถาวรนะ เพราะฉะนั้นน่ะ พุทธเจ้าถึงบอกว่าพระพุทธเจ้าเปรียบเสมือนแสงอาทิตย์ความสว่าง มาทำลายความมืดให้กับเรา นะฮะ พอแสงพอพระอาทิตย์มันตกดินความมืดก็กลับมาเห็นไหม มันทำลายด้วยอย่างอื่นไม่ได้มันทำลายด้วยแสงสว่างของปัญญาความสว่างจะทำลายความมืดใช่ไหมฮะแล้วเมื่อไหร่ความสว่างมันเป็นดวงประทีปอยู่นั้นความมืดจะเกิดได้ไหม ฮะ เกิดได้ไหมถ้าความสว่างถ้าพระอาทิตย์ไม่ตกดินความมืดจะเกิดได้ไหม
ไม่ใช่
ได้ไง เพราะฉะนั้นแสงสว่างปัญญามันต้องปรากฏอยู่อย่างนั้นเด่นชัดเด่นชัดแสงสว่างตรงนั้นมันจะต้องจุดดวงประทีปจนตายอ่ะ ความมืดมันก็จะเข้ามาแทรกซึมไม่ได้เพราะอุปทานตัวจิตมันไม่เคยตาย
ขออนุญาตด้วยจ้ะ
ครับผมแต่มันทำลายได้ด้วย มันไม่เคยตายเพราะจิตมันคือความมืดบอดมันทำลายได้ด้วยแสงสว่างแห่งปัญญาเพราะฉะนั้นเมื่อเราค่อยๆสว่างไปเรื่อยๆมันจะทำด้านมืดไปเรื่อยๆเหมือนแสงแดดเนี่ยส่องมาทางทางเราเนี่ย ปุ๊บขึ้นตรงนี้ใช่ไหมแต่อีกไกลตรงนี้ก็ยังมืดอยู่ใช่ไหมพอมันขึ้นเต็มพิกัดมันก็สว่างหมดใช่ไหมเหมือนกัน แสงสว่างแห่งปัญญามันทำลายความมืดบอด แต่แสงสว่างหายไปความมืดบอดมันก็กลับมา เห็นไหมล่ะมันไม่เคยตายมันเป็นสัจธรรมของมันอยู่อย่างนี้ตลอดกาลที่พระเจ้าบอกว่าต่อให้เธอคิดปรุงแต่งยังไงถ้าเธอไม่เกิดความสว่างไสว เธอก็ทำลายความมืดบอดไม่ได้ เมื่อไหร่เธอกลับไปมืดอีก หลงอีก แสงสว่างเธอหายไปความมืดบอดก็คาบ เคลือบ อ่าเขาเรียกคาบไอ้ คืบคานเข้ามา ก็เหมือนไฟเราที่เราเปิดอยู่มันสว่างใช่ไหม พอมันเริ่มเสียใช่ไหมนั่นแหละคือมันเริ่มมืดบอดจุดมืดบอดแล้วความมืดก็ค่อยเข้ามาอีกคลุมเครือเห็นไหมเพราะฉะนั้นแสงสว่างไปที่แบบจุดแล้วให้จุดเลย อย่าให้มันไปได้ตายไปอย่าให้มันมืดต่อ ในขณะที่เราสว่างต้องสว่างจนถึงที่สุดถึงตามจนชั่วชีวิตของเราเลย นะฮะให้แสงสว่างมันเป็นดวงประทีปต่อเนื่องอยู่อย่างนั้น ปัญญาคือแสงสว่าง นะครับ ผมก็เอาแสงสว่างมาให้ทุกคนแต่จะใครจะทำให้มันสว่างขนาดไหนเนี่ยก็อยู่ที่ แต่ละคนวิบากกรรม แต่อย่างน้อยก็โชคดี คือไม่ตกอบายแล้วกัน ถ้าไม่หลงนะ ไม่หลงเอาความรู้กับผมไปนะถ้ามาหลงเอาสัญญาจากผมไปจะตกอบายทั้งหมดเลย แต่ถ้าเดินตามเส้นทางผมไม่ตกอบายแน่นอน
แค่นี้ผมก็ภูมิใจแล้ว มา
คืออย่างน้อยเราก็วางการทรมานตัวเองการเบียดเบียนตัวเองใช่ไหมได้
ได้มาฟังธรรม ต่อหน้าอาจารย์นะ
ครับ
พอใจมาก
ครับ
ภูมิใจ
นั่นแหละ นั่นแหละแล้วแล้วก็อย่าทิ้งมันอย่าทิ้งธรรมอาจารย์ เพราะธรรมอาจารย์มันเป็นแสงสว่างอยู่แล้วฟังไป มันมันมันปราบตัวจิตอยู่แล้วเพราะผมตรัสรู้ตรงนี้ไงทำลายรังของจิตมันจะปราบได้แค่ไหนก็ก็ช่างมันเราอย่าไปคาดหวัง แต่เราเป้าหมายเราระลึกไว้แล้วว่าเราไม่อยากเกิดไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารนี้จิตดวงเนี้ย อยากปิดประตูภพภูมิมันได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นเดินตามอาจารย์ไปจนถึงที่สุด ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาเหมือนหมาขี้เรื้อนอาจารย์นี่ไม่ดีแล้วก็ไปหาอาจารย์หน้าผมบอกว่าทุกอาจารย์เนี่ยไม่มีอะไรหรอกผมมาตรัสรู้องค์ธรรม แล้วเรื่องนี้เรื่องเดียวนั่นเอง เรื่องอื่นเป็นแค่ องค์ประกอบไม่ไม่ทำให้ตรงนี้ไม่ทำให้เรา สว่าง หายจากความมืดความสว่างไม่ใช่การคิดเอา แสงสว่างแห่งปัญญามันไม่ใช่การสัญญาแบบระดับนั่งฟังกันแล้วเข้าใจแล้วหลุดพ้น เข้าใจจนถึงที่สุด ที่เขาบอกว่าธรรมะคือการเข้าใจถึงที่สุดไม่ใช่ ถ้าคุณไปนั่งสอนกันแล้วเข้าใจถึงที่สุด มันไม่ใช่ความสว่างแบบนั้นปัญแสงสว่างปัญญามันไม่ใช่การนั่งฟังนั่งคิดเอา หรือเข้าใจตามความคิด มันต้องหลุดออกจากสัญญาสังขารวิญญาณก่อน แล้วหลุดออกมาก็ยังไม่จบสิ้น เพราะมันยังมีอุปทานอยู่ที่ยังต้องเดินต่อไปมรรคยานจะต้องทำลายตรงนี้ให้หมดต้องเกิดแสงสว่างด้านมืดเนี่ยมันหลุดออกมาจากสัญญาเนี่ยมันมืดอยู่นะ ถึงมันสว่างมันก็ยังไม่เต็มพิกัดนะเพราะอย่างนั้นมันยังมีตัวตนของมันอยู่ ต้องทำลายให้สิ้นไง เพราะอะไรรู้ไหมตอนเราจะตายนั่นแหละระดับความรู้อ่ะมันช่วยเราไม่ได้หรอก เพราะคนเราจะตายมันจะเคิมไง อืม เพราะฉะนั้นตรงนี้ต่างหากเป็นเครื่องชี้วัด อืมขันไม่ครบแล้วนี่สติมันไม่มีแล้วนี่ ถ้ายังหมดเชื้อ ทำลายเชื้อตัวนี้ไม่ได้อะตอนที่เธอรูปจะดับอ่ะแต่จิตมันยังอยู่ใช่ไหม เจตสิกข้างในสี่ตัวเนี่ย เจตสิกข้างนอกเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายอ่ะ มันเริ่มดับเหลือแต่ ตัวในใช่ไหมจิตก็คือใจนั่นแหละที่มันอยู่กับบีบคั้นทางใจทีนี้แหละ ตัวนี้มันจะวิ่งพล่านที่ผมบอกไง เนี่ย ตอนนั้นแหละมันสอนกันไม่ได้แล้ว อืมไอ้ที่บอกว่ามีสติจนนาทีสุดท้ายอย่าไปพูดถึง พูดไปตั้งแต่ตอนอย่างนี้แหละแต่ตอนที่มันถึงเวลานั้นจริงๆนะ มันช่วยแม้กระทั่งครูบาอาจารย์ก็ช่วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ตรงเนี้ยผมจะบอกแต่สอนคนอื่นได้หมด อืมยังไม่ถึงเวลาเขาแค่นั้น นะฮะ แสงสว่างเท่านั้นจะทำลายความมืดแม้แสงสว่างหายไปความมืดก็กลับมานะฮะอย่าลืม จิตไม่มีตัวตนไม่มีรูปไม่มีร่าง เป็นตามเหตุปัจจัย นะฮะ มันยึดเร็วมาก นะ เพราะฉะนั้น คนที่จะถึงธรรมพุทธเจ้านะมีไม่กี่คนหรอกสมัยพุทธกาลผมบอกให้เลย ถ้างั้นมันจะตามกันมาถึงทุกวันนี้เลย
อ๋อ สัตว์โลก เต็มโลก
เออ ก็ตามมาหาธรรมพระพุทธเจ้าจนถึงทุกวันนี้ก็ผลพองพวงมาจาก สมัยพุทธกาลสมัยพุทธเจ้า ก็มาเกิดกันตามหาธรรมะกัน เห็นไหมฮะ มีแค่หนึ่งกำมือ เมล็ดทรายในหนึ่งกำมือกับเมล็ดทรายทั้งโลกอะ พระองค์กำมาแค่นี้ที่จะทำลายจิตดวงนี้ได้จริงๆแล้ว จบสิ้นจริงๆคือไม่กลับมาเกิดจริงๆนะมีแค่นั้นเอง อืมทำลายเชื้อทั้งหมด เพราะฉะนั้นน่ะเรามีวาสนาดีแล้วนะได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะอืม ไม่ใช่ไปโอ้ยว่าพระอรหันต์กันเยอะใน YouTube อะใน TikTok เอาเถอะพวกท่านเนี่ย อืม เดี๋ยวตอนจะตายเลยขนาดกำพลทองมุนนุ่มว่าแน่ๆยังร้องห่วงคางจะตายขนาดสติขนาดไหนเห็นไหม พอล่าลูกมันจะแตกดับใช่ไหมไม่มีที่ยึดที่เกาะนิ้วก็ขยับไม่ได้แล้วอ่ะ มันก็ไปจับเวทนาสิทีเนี้ย เออตัวจิตทุกข์สิทีเนี้ย เห็นไหมไม่รู้ตัวแล้วตอนนั้นที่เขาร้องเขาไม่รับรู้อะไรแล้วหูเขาดับแล้ว ลูกศิษย์เตือนไปแล้วโอ้ยอาจารย์ทิ้งขันทิ้งขันว่ามันทิ้งไม่ได้เขาไม่รับรู้อะไรแล้วเขาทุกขเวทนา เพราะฉะนั้นน่ะสอนคนทั้งโลกอ่ะ เห็นไหม นึกบอก ดีหน่อยก็พวกเข้าสมาธินั่นแหละ เออ วางเฉยเข้าสมาธิกำหนดไว้เฉยผ่านเวทนาได้ก็ จิตก็ไปเกิดแล้ว แต่มันระงับเวทนาไงพวกเข้าสมาธิอ่ะพวกที่ไม่มีสมาธิอ่ะพวกทำฌานไม่ได้อ่ะพวกเข้าฌานไม่ได้มันจะทุกข์พวกที่มีแค่สติรักษาสติเนี่ย ทุกรายเสร็จ อืม นะแต่พวกเข้าที่ทำสมาธิบ่อยๆเนี่ยมันจะพอนี่มันมันเข้าก่อนไงพอมันเริ่มร่างกายจะแตกดับมันจะเข้าสมาธิก่อน เพราะว่าเพื่อจะระงับเวทนาพอร่างกายดับองค์สมาธิมันอยู่อยู่ไง มันตั้งมั่นอยู่มันเลยไม่เสียไม่ทุกข์กับเวทนาไงพอสักพักเวทนามันดับเร็วนะ พอจะบีบคั้นอยู่ชั่วแป๊บนึงนะเพราะว่าร่างกายดับแล้วใช่ไหม อายตนะ อาหูจมูกลิ้นกายดับแล้วแต่มันเหลือทางจิตใช่ไหมมันจะเหลือเวทนาจิต พอเวทนาดับเนี่ยมันไปเกิดเลย ม้วนเข้าไปหาสัญญาเลย เขาจะผ่านแค่จุดนั้นจุดเดียว เพราะฉะนั้นพวกสายสมาธิเนี่ยบางคนนิ่งๆไงหลวงปู่หลวงตาสายสมาธิที่เขาบอกว่าเข้าที่พองนิพพานยังไม่เข้าหรอก ที่เขาไม่มีเวทนาก็เฉยเขาเข้าสมาธิ อืม ถ้าดับเชื้อหมดเหตุปัจจัยมันนอนดูดับไปทีละขันไม่ได้เข้าอะไรเลยมันวิมุตติหลุดพ้นแล้วในส่วนนั้นหมดเหตุปัจจัย ไม่มีตัววิ่งผ่านแล้ว นะฮะ นั่นแหละ ที่นิ่งๆเฉยๆบางทีที่เราเห็นน่ะ เออ แต่พวกฝึกสติเนี่ยเวลาจะตายเนี่ยไม่ต้องพูดถึงหรอกเวทนาบีบคั้นเนี่ยมันไม่มีที่เกาะแล้วไงสติอะ ต่อเฉยก็ไม่ได้เกาะอะไรเพราะสติมันไม่อยู่แล้วนี่ นึกออกไหมสติไม่เกี่ยวกับสมาธินะ พวกเข้าสมาธิเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับสติแล้วนะมันเป็นเอกตามันอารมณ์เดียวกำหนดอารมณ์เดียวไว้อะจนมันเป็นฌานอะ พอ พอขันดับมันไม่สนเรื่องขันแล้วไงพอมันใกล้จะตายมันทำมันทำไว้ก่อนแล้ว นอนหมดเจ็บไข้เจ็บปวดมันทำไว้เลยมันกำหนดรักษาไว้รักษาไว้เพื่อผ่านเวทนาทางหยาบๆก่อน พอเข้าไปสู่พอรูปมันดับมันเวทนาจิตอะทีเนี้ย ถ้ามันผ่านเวทนาจิตได้มันก็รอดแล้วแต่มันไม่รอดเงื้อมือมัจจุราชมันเดิมต้องไปเกิดต่อผมจะบอกให้เลย นี่วิถีของมัน อืม มันก็เข้ารังใหญ่บ้านใหญ่มันอะนะ กับจิตนะเนี่ย ภพภูมิมัน ไปตามยถาไม่มีใครบังคับบัญชาได้ตรงนั้น นะ รูปกับเวทนาดับไปแล้วเนี่ยเหลือแต่สัญญาสังขารวิญญาณแล้วก็จิตใช่ไหม ม้วนทีเดียวปุ๊บ เข้าภวังค์ แล้วก็นอนแช่อย่างนี้ เพราะสัญญาสังขารวิญญาณมันดับนี่ เดี๋ยวก็มีเหตุปัจจัยมาเกิดต่อ นะฮะ เพราะมันหมดเหตุปัจจัยมันก็นอนเนื่องอยู่ใช่ไหม เพราะมันยังมืดอยู่ดิ มันยังมียังมีอุปทานอยู่แต่มันนอนเนื่องอยู่ ทีนี้มีเหตุปัจจัยให้ มันก็กลับมาอีกใช่ไหม เออก็เหมือนเราเนี่ยเวลาเราโกรธเนี่ยพอหายโกรธเพราะหมดเหตุปัจจัยใช่ไหม มันก็หายไปใช่ไหมแต่ความโกรธไม่ได้หาย เวลามันมีกระทบอีกมันก็โกรธอีกเห็นไหมมันก็กลับมาอีกอย่างนั้นเลย อืม มันยังเข้าไปเกิดในความโกรธอยู่ แต่พอความเกิดดับความโกรธดับไปแล้วมันก็ไม่ได้ก็ไม่มีตัวตนในความโกรธเพราะมันดับแล้วนี่ หมดเหตุปัจจัยตรงนั้นแล้วแต่พอมีความสุขขึ้นมาปุ๊บมันก็ไปเกิดในสุขไงนี่ไง จิต อืม เพราะฉะนั้นยังไม่หมดเหตุปัจจัยอ่ะ นะฮะยังไงก็ต้องเกิด นะฮะ มันต้องดับเชื้อตัวนี้ให้หมด อืม ก็ดับด้วยมรรคเห็นถูกอย่างเดียว จนเป็นอริยมรรคเป็นผลผลไปจริงๆ ผลไปจากเชื้อ ผลไปจากเหตุปัจจัยจริงๆเหลือแต่เหตุปัจจัยทางขันธ์ห้าเหมือนอาจารย์วิทย์เนี่ย อืม อาจารย์วิทย์จะเป็นคนแบบนี้แต่โลกลืมไง โลกไม่เห็นเพราะเขาเห็นหลวงปู่หลวงตาเขาคิดว่าเอออย่างนี้เลยจะใช่ ถูกไหมแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรซับซ้อน
ผ่าน ผ่าน ไม่ผ่านด่านนั้นก็
มันยาก ลึกๆของเขาอะมันยาก
แค่รูปร่างอาจารย์นี่ก็ไม่ผ่าน
โอ้ยขนาดพระพุทธเจ้าพวกพราหมณ์พวกฤาษีอะไรเขาก็ไม่สนใจก็มีเยอะแยะใช่ไหมคนทั้งโลก อืม เพราะว่าตัวนี้มันถือดีอยู่แล้วตัวจิตมันก็ยึดเอาสิ่งดีๆไง มันเชื่อว่าสิ่งนั้นจะจะทำให้มันเป็นคนดีจะทำให้มันยึดดี
ยุคหิน ยุค
ดีก็ยึดไม่ได้ชั่วก็ยึดไม่ได้นั่นแหละแค่แค่เห็นอาการมันดีชั่วก็อยู่ที่ตัวเราไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก นะฮะ เรามักแต่ให้ความสำคัญภายนอก แต่ไม่เห็นตัวเองขนาดเห็นตัวเองเห็นความคิดยังไม่จบนะ คุณแจงเห็นไหม โอ้เห็นความคิดหมดเลยอาจารย์แล้วมันไม่อยากรู้อะไรด้วยยังไม่จบเลยอ่ะ พอผมไปปิดตัวสุดท้ายเห็นไหม ทีเนี้ยแกระดับ แต่ก็ต้องมันก็ต้องนั่นไปต่อไปนะมันหมดสงสัยในจุดนั้นแล้วแต่มันก็ยังต้องเดินต่อไปเพราะมันมี
ภาษา
เออมีภาษาจะต้องมีประสบการณ์อีกหลากหลายอย่างมันเป็นขั้นๆของเขาไป
สิ่งที่มากระทบ
ความละเอียด เออสิ่งที่กระทบไง ถ้าไม่พอใจตรงนั้นไม่ได้อีก อืมพอกระทบปั๊บเห็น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 ไม่สงสัยอะไรสักอย่างแล้วเริ่มเห็นน่ะ อาสวะขยญาณเกิดแล้ว เพื่อจะทำลายอาสวะทุกตัวไม่ติดในอาสวะสักตัวมีแต่อาสวะที่ปรากฏขึ้นมาแต่ไม่ติดนั่นแหละ จนตายอ่ะ ที่สุดของมันหมดเชื้อ เราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นพระก็ได้หรือเป็นใครก็ได้หมดทุกคนนี่
ครับ
ถูกไหมล่ะ เออมันพ้นจากสมมุติไปแล้วอะตรงนั้นอะขั้นขั้นญาณปัญญานะขั้นอาสวะขยญาณมันพ้นจากสมมุติแล้วมันไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมไม่ต้องออกมานั่งเล่ากันมันเป็นมรรคจิตแล้วนะมันมองอย่างมันทำลายล้างข้างในนู่นมันเลยไม่เกี่ยวกับข้างนอกไงเขาจะทำงานทำการเขาก็เห็นตัวเองอยู่ตลอดเวลาโดยธรรมชาติเลยเขาไม่หลงเข้าไปในโลภะโทสะอีกแล้วอะ ไม่มีโมหะเขาแทรกแล้วเขาจะใช้ชีวิตแบบไหนเขาก็เห็นตัวเองอยู่ของเขาอยู่นั่นแหละ ต่อให้เขาป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยนอนจะตายเขาก็เห็นตัวเองอยู่นั่นแหละ อืม นะก็แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรที่จะมากมายไปกว่านั้นโอเค